เป็นช่วงเวลาที่เข้ารหัสได้ตั้งแต่เวลาประมาณ 23:01 น.ที่ผมเริ่มไลฟ์ ตอนนี้ขอให้พวกเราได้กรุณาเช็คสัญญาณเสียง สัญญาณภาพ หรือแม้แต่การเชื่อมต่อด้วยการอยู่กับตัวเอง อย่างสันโดษหรือตามลำพัง มีเวลาอยู่กับการเชื่อมต่อพิเศษนี้ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อที่เราเรียกว่า วาร์ปจิตสุดยอดมนุษย์ในเวอร์ชั่นที่ 11 ซึ่งแน่นอนช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญ ของการอัพเวอร์ชันของการเชื่อมต่อระบบปฏิบัติการของจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง ซึ่งนั่นหมายความว่า เรากำลังเข้าถึงวิธีการฝึกฝนทางจิตที่เราเรียกว่าการทำสมาธิหรือการโปรแกรมจิต ในระบบพิเศษ ที่กำลังเชื่อมต่อพวกเราในระดับของ Super Energy หรือพลังงานของพระเจ้าในตัวเรา พลังงานจักรวาล พลังงานที่เป็นธาตุรู้บริสุทธิ์ ที่มันกำลังสั่นสะเทือน อานุภาพพระเจ้า อานุภาพของจิตวิญญาณอันลึกซึ้ง ในระดับจิตสำนึกสูงสุด เราอาจจะใช้คำว่าการวาร์ปในมิติที่ 5 นั่นคือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั่นเอง เราอาจจะใช้คำว่า awakening เราอาจจะหมายถึงการค้นพบความรู้สึกที่ทรงพลัง ที่มันเกิดขึ้นจากการหยั่งรู้ของจิตใต้สำนึก อย่างรวดเร็วฉับพลัน ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ซึ่งมันเป็นการเปิดสวิตช์ ซึ่งมันเป็นการเปิดสวิตช์การใช้งานของจิตวิญญาณ ในเวอร์ชั่นที่มันสมบูรณ์แบบที่สุด ผมอาจจะหมายถึงการเริ่มต้นจากการอยู่กับตัวเองตามลำพัง ด้วยความเงียบที่จะทำให้เราค่อยๆปลุกอานุภาพพระเจ้าในตัวเรา ขึ้นมาด้วยกระแสของความมีสติปัญญา กระแสของความรัก ความรู้สึกเบิกบาน ความรู้สึกมีชีวิตชีวา ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ระบบปฏิบัติการนี้ด้วยตัวเอง คือฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกับผม จูนตัวเองโค้ชตัวเองที่เราเรียกว่า Warp Experience นั่นคือประสบการณ์ของจิตที่มีการรับรู้ด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง แสงเดินทางด้วยความเร็วประมาณ 186,000 ไมล์ต่อวินาที แต่จิตเดินทาง